ก็ต้องมาพูดถึงเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นบนถนนพระราม2อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เป็นเรื่องเดิมๆเพียงแต่ว่าเป็นอุบัติเหตุรายใหม่ๆซึ่งเกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยความจริงอุบัติเหตุเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานซืนนะฮะ29 กรกฎาคมนะครับที่มีแผ่นเหล็กนะครับปลิวลงมา แล้วก็โดนกระโปรงหน้ารถด้านซ้ายของคุณอาจินรอดธานีนะครับอยู่ตรงบริเวณสะพานลอยแยกวัดปากบ่อฮะ ตกลงมาถูกฝากระโปรงด้านหน้าของรถเสียหายนะครับแล้วรถคันนี้ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะนี่คือถนนที่เกิดเหตุนะฮะ ถนนพระราม2เขาวิ่งเลนเนี่ยฮะ
อืม
นี่ฮะ
จอดละ
ใช่ จอดแล้วโดนแล้ว นะฮะ
อืม
ก็ตกลงมาจากด้านบนแน่นอน
อืม
นะฮะ ตกลงมาจากด้านบนแน่นอนนะครับ คุณอาจินเนี่ยให้สัมภาษณ์นะฮะว่ากำลังพาครอบครัวไปทานข้าวนะครับที่เซ็นทรัลพระราม2วิ่งมาบนช่องทางด่วนนะฮะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพเข้ามาจากขาเข้าเมืองเนี่ยนะฮะ แล้วก็วิ่งเลนขวาสุด แล้วก็มีแผ่นเหล็กตกมาจาก ถนนทางหลวงพิเศษซึ่งกำลังก่อสร้าง นะด้วยความตกใจก็จอดรถแล้วก็ลงมาดูเป็นแผ่นเหล็กขนาด 50 เซนติเมตรเสียบอยู่บริเวณกระโปรงรถด้านซ้ายนะครับได้รับความเสียหายฮะ พอหลังเกิดเหตุปุ๊บจบเลยนะไม่ต้องไปกินข้าวกันแล้ว นะก็เลยไปแจ้งความที่สภ.เมืองสมุทรสาครนะครับ นี่ครับ
โอ้โห
ดูดิฮะเสียบเลย โอ้โหแม่ท่านผู้ชมฮะ
นี่ถ้าแบบ โดนกระจกนี่ทะลุเลยนะทะลุถึงคนเลยนะ
คือถ้าโดนหลังคานะถ้าโดนหลังคาทะลุเหมือนกันนะฮะ
เออ
ทะลุมาโดนคนได้เลยนะฮะ
แสดงว่าคนชอบทานแต่ก็ใส่น้ำแข็งเหมือนกัน ใส่น้ำแข็งใส่
คือตอนนี้ ทางครอบครัวเนี่ยกลัวกันไปหมดและบอกว่าไม่อยากใช้ถนนพระรามสองอยากจะให้วิ่งเลนนอกซึ่งเราไม่สะดวก เราใช้ชีวิตอยู่กับพระรามสอง มาโดยตลอดอยากให้เขาเข้ามาดูแล รถตอนนี้ผมขาดประโยชน์โดยการไม่มีรถใช้ รถผมต้องใช้และรถผมป้ายแดงเพิ่งซื้อมาใหม่ และเพิ่งจะเปลี่ยนทะเบียนได้อาทิตย์เดียวแล้วมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เมื่อวานครอบครัวจะไปกินข้าวก็ต้องล้มแผน และตอนนี้ผมได้เข้าไปแจ้งความที่ สภ.เมือง สมุทรสาครเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วจะเรียกร้องอะไรยังไงบ้างครับ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็อยากจะให้ระวัง เรื่องการทำงาน เพราะถ้าเป็นเหล็กใหญ่กว่านี้ครอบครัวผมมีอันตรายและใครจะมาดูแล ผมยังต้องเลี้ยงคนอีกเยอะ คนในครอบครัวและคนงานในบริษัท คือตอนนี้
นะฮะแล้วต้องใช้รถ
อืม อืมอืม
ตอนนี้รถก็ใช้ไม่ได้รถใหม่ป้ายแดงด้วยท่านผู้ชมฮะ
ใช้ถนน
ล่าสุดนะครับทางด้านของคุณอาจินก็บอกว่า ทางผู้แทนบริษัทที่ทำการก่อสร้าง ได้ติดต่อมาแล้วนะครับ ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดครับนี่ฮะ แต่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นไงฮะ และเกิดขึ้นเส้นไหนก็ไม่เกิดดันเกิดขึ้นบนถนนพระรามสอง อ่อนอกอ่อนใจจริงๆนะฮะ
บ่อยมากนะบ่อยบ่อยบ่อยจนเบื่อ บ่อยจนหลายคนรู้สึกว่าเมื่อไม่มีใครแก้ปัญหาได้เราก็ไปใช้เส้นทางอื่น
ใช่
เราก็ไปเที่ยวที่อื่นอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม
มันไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีคนที่ คือต้องคิดแบบนี้ นะอย่างคุณอาจินบอกครอบครัวบอกว่าเราจะไม่ใช้ถนนพระรามสองอีกแล้วนะ
เออ
เฮ้ยมันเรื่องใหญ่นะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
การที่คนไทยเนี่ย มีความรู้สึกว่า จะขับรถไปไหนมาไหนก็ตามแต่อย่าใช้ถนนเส้นนี้นะ
อืม
โหใช่ไหมฮะ
อืมอืม
มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะ เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าอยู่ๆเขาก็ไม่คิดแบบนี้แหละฮะมันเกิดเหตุร้ายขึ้นบ่อยฮะตั้งแต่มีคนตายนะ ตั้งแต่มีคนตายอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนพระรามสองเนี่ยตั้งแต่หนักสุดยันเบาสุดอีกเยอะแยะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
คือมันไม่มีอะไรที่มันหนักสุดเท่ากับ มีคนตายท่านผู้ชมฮะซึ่งก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
โอ้
จะบอกว่านานๆเกิดทีก็ไม่ได้ฮะมันไม่ควรจะเกิด
มันไม่ควรจะเกิด
มันไม่ควรจะเกิดเลย
แต่เส้นนี้เกิดบ่อยมาก ปัญหาเยอะมากนะฮะใครจะไปเที่ยววันหยุดยาวก็จะคิดแล้วคิดอีก ใช้เส้นนี้ดีไหมรถมันติดมากใช่ไหมทั้งขาไปและขากลับโอเคพอไม่ใช่ช่วงวันหยุดยาวจะไปเที่ยวใช้เส้นนี้ มันจะปลอดภัยไหมวะจะมีอะไรตกใส่รถไหม
ใช่ ใช่
นี่นะคิดกันอยู่2ประเด็นนี่แหละสำหรับพระราม2โอ้โห อ่อนใจจริงๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย